ให้กำลังใจเนาะ เห็นเพิ่นปั่นข้าวแล้วก็ดีใจพี่น้องเอ้ยเนาะ ที่ทำให้ครอบครัวนี้เพิ่นได้มีข้าวกินเนาะ แล้วก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อเนาะ ผู้ที่อยู่เบื้องหลังหรือว่าผู้ที่สนับสนุนเนาะ ให้ตู้คำไปซอยหรือว่าให้น้องมะนาวมีอยู่มีกินและมีกำลังใจเนาะพี่น้องเอ้ย น้องมะนาวก็ดีขึ้นหลาย แล้วก็เห็นเพิ่นมีข้าวกิน โอ้ ดีใจพี่น้องเอ้ยเนาะ ตู้คำเฮ็ดไปเนาะ ลงทุนเอารถตู้คำมาไถให้เลยพี่น้อง มาเฮ็ดให้เลยก็ได้ผลได้หมากจบเจือเนาะพี่น้องเนาะ ให้น้องมะนาวเซาและเป็นคนปกติตลอดไปเนาะ เพื่อสิได้สร้างครอบครัว ทำมาหากิน ทำไร่ทำนาเนาะพี่น้องเนาะ สาธุ เอาพี่น้อง บ่เว้าหลาย บัดนี้เฮาสิโทรเมือยินดีนำเพิ่น ดีใจนำเพิ่นก่อนเนาะพี่น้องเนาะ หวังว่าคงสิบ่ติดสายเด้อเนาะ ใส่ ใส่ ใส่พี่น้อง เอาติด ติดพี่น้อง ติด ติด โอ้ ดีใจ ดีใจนำเพิ่น บ่รับสาย สงสัยน้องเตอยังบ่ได้เมือแน่ๆ เลย อยู่นาแน่ๆ เลย จั่งใดน้อ อยู่ไสน้อ คือบ่รับสาย เพิ่นตัดสายถิ่มพี่น้อง บ่ติดบาดนี้พี่น้อง ตัดสายแล้วปิดเน็ตเลยบ่เนาะพี่น้องเนาะ บ่ติดเด้อพี่น้องเด้อ ติดแล้วพี่น้อง ติดแล้ว บ่รับ เพิ่นบ่รับพี่น้องเอ้ยเนาะ เอ้า เป็นหยัง จั่งว่ากันใหม่ เพิ่นตัดสายถิ่มเลยเนาะ บ่เป็นหยังพี่น้อง เดี๋ยวตู้คำโทรมาใหม่เนาะ หรือว่าจั่งใด สวัสดีและสำบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC หมู่เพื่อนเบิดทุกคนทุกท่านเนาะครับ บ่ว่าสิเป็นทางฝั่งไทยหรือว่าฝั่งลาว หรือต่างประเทศ กะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบตู้คำปันสุขเนาะพี่น้องเนาะ มาพ้อมาเจอตู้คำมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ กะอยู่ห้องคือเก่าพี่น้องเอ้ย ตอนแลงๆ วันเสาร์เนาะพี่น้อง ฝนตกพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางตู้คำก็ฝนตก เป็นจั่งใดแน่เนาะทางนั้นพี่น้อง ทาง FC บ่ว่าอยู่ทางใต้ทางเหนือเนาะ ฝนตกฟ้าลงกันอยู่บ่พี่น้องเอ้ย ทางตู้คำนี่ตกสองมื้อเลยนะพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางกรุงเทพมหานคร เขตบางพลัดนี่แหละพี่น้องเอ้ย เอ้าพี่น้อง มามื้อนี้กะบ่มีหยังเนาะ กะมาลมพูดคุยกับ FC หรือว่ามาให้กำลังใจน้องมะนาวคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วกะทีมงานทุกคนหั้นแหละพี่น้องเอ้ย กะตู้คำกะเห็นในคลิปของตู้สีเนาะพี่น้อง เพิ่นปั่นข้าวแล้วพี่น้อง น้องมะนาวปั่นข้าวแล้ว และมื้อนี้นะครับนะ ตู้คำจะมาโทรหาน้องมะนาว ว่าเพิ่นปั่นข้าวได้กี่กระสอบเนาะ เห็นกองใหญ่เติบได้พี่น้อง นี่ๆๆ เดี๋ยวตู้คำให้เบิ่งนะครับเนาะ เสียงบ่ชัดเจน เสียงบ่ชัดจั่งใดก็กราบขอโทษนำเด้อพี่น้อง ตู้คำเป็นหวัดอยู่ตอนนี้เนาะ ใช่ๆ พี่น้อง เดี๋ยวเฮาจึงโทรถามเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเพิ่นได้จักสอบ ระหว่างให้คนอื่นเฮ็ดกับเฮ็ดเองเนาะพี่น้อง โอ้ แป๊บนึงนะพี่น้องเด้อ เพิ่นปิดไวไฟได้พี่น้อง ให้ตู้คำเปิดไวไฟฮอตสปอตก่อน พี่น้องเนาะ ต่อ เชื่อมต่อก่อน เดี๋ยวตู้คำสิให้เบิ่งพี่น้อง FC ก็คือสิได้เห็นแล้วเนาะ ก็คือสิได้เบิ่งอยู่นำคลิปของตู้สีพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นคือไวแท้พี่น้อง เกี่ยว จนเกี่ยวเลยเนาะ เอ้ย จนปั่นเลยพี่น้อง ใส่เนาะ ตู้สีละ มีโฆษณาเข้าพี่น้อง สักครู่ สักครู่ แป๊บนึงพี่น้อง แป๊บนึงเด้อ โอ้ นี่พี่น้อง 7 ชั่วโมง นี่พี่น้อง FC เห็นบ่
La Roche-Posay Effaclar Serum ตอบโจทย์ปัญหาสิว ครบในหนึ่งขวด สลายสิวอุดตันและรอยสิว
Samsung Galaxy A
โฆษณาพี่น้องเอ้ยเนาะ
ปั่นแหละ บ่ฮู้ว่าได้จักสอบ
บ่ฮู้ได้จักกระสอบเพิ่นว่าเนาะ
เช้าเนาะ
โอ้ ตู้สีกำลังไปแล้วพี่น้องนี่ อ๋อ ข้าวเพิ่นว่า ตู้สีเพิ่นท้วงพี่น้อง โอ้ กองใหญ่เติบพี่น้องเอ้ย ไผได้เป็นมือกล้องให้เพิ่นเนาะ
นะ มาฮอดมาถึงน้องมะนาวเป็นที่เรียบร้อย สบายดีอยู่นะ อ๋อ เป็นจั่งใดอันนี้
ข้าวกองใหญ่พี่น้อง
โอ้ ได้จักสอบบัดนี้ ฮอดบ่สาว
โอ้ 20 กระสอบพี่น้อง
สอบซื้อเองบ่ คือว่าสอบทางรถปั่นเลยนี่นะ เออ คือว่าสอบน้อย ธรรมดาซั่นนี่ แล้วแล้วบ่บัดนี้
ยังเขาหยอดเอานะ
หยอดอันตัวสุกตัวบ่สุก
ยังบ่แล้วพี่น้อง อ๋อ ได้ 20 30 พุ้นได้นี่
มันออกนำหลังอะติ
เพิ่นยังบ่แล้ว ยังโตบ่สุกอีกพี่น้อง
แล้วแล้วตัวน่ะ ใหญ่ๆ นะ นี่ เดี๋ยวมาปั่นก่อนติ โอ้ ได้กินข้าวใหม่แล้วบัดนี้ เอาไปสีเลยบ่ ยังบ่ได้เอาไปสีนะ
โอ้ย คนแก่บัดนี้พี่น้อง
หาคนได้มาแก่เนาะ รถแถวใกล้บ่มีบ่
ต้องนอนเฝ้าได้แบบนี้เนาะ
ถ้าเขาปั่นอยู่แล้วเนาะ เบิดข้าวแก่แล้วก็เบิดวัน ใช้จักรตัดเอานำ ใช้เกี่ยว
เอาพี่น้อง
เดี๋ยวไว้ โอเค มีแต่ข้าวผัด 11 นั่นแหละยังหลาย เพิ่นปั่นวานนี้บ่นี่นะ
คำเนี่ยพามาไปบอก
ใครมาปั่นนะ เออ แล้วเข้ามาทางนี้ติ แล้วถอดออก สอบ ถอดบ่สอบ
20 สอบ
สอบหนึ่ง
สอบหนึ่งเนาะ เพิ่นเอาค่าปั่น
สอบอันนี้แหละ เออ เขาปลูกเอาไว้แล้วนี่
22 สอบ
ปั่นเอาคือกันบ่ เขาปลูกเขาปั่น เออ แนวมันบ่ปนดอกเนาะ มันบ่มีตัวปนปานใดเนาะ ให้บุ้งมาได้เฮ็ดกระปลูกงามครับ นั่นน่ะ นั่นแหละ
อ้าว โอเค พี่น้อง เบิ่งคร่าวๆ เนาะ FC ก็คือสิได้เบิ่งกันแล้วในช่องของตู้สีนะครับนะ โอ้ ดีใจพี่น้อง ดีใจเนาะ ตู้คำประเมินไว้ว่า 20 กว่าสอบเนาะ ประมาณ 30 ฮอดแน่นอน เพราะว่ายังตั้ง 3-4 ไฮ่ที่ว่ายังบ่ได้เกี่ยวเนาะ ที่ยังบ่สุกพี่น้อง ตัวที่สุกนี่เพิ่นเกี่ยวไปแล้วนะครับ เพิ่นปั่นเรียบร้อยได้ 22 กระสอบนะครับนะ โอ้ ดีใจ ดีใจนำพี่น้องเนาะ เพิ่นได้กินข้าวใหม่แล้วพี่น้อง 22 กระสอบนะครับ ข้าวน้องมะนาวปีนี้เนาะ เพื่อเกี่ยวแล้วเบิดคักอันนี้กะประมาณ 30 ไป ตู้คำว่า ประมาณ 30 กระสอบ ทุกคนว่าจั่งใดครับ โอ้ น้องมะนาวได้ข้าวงาม ข้าวหลายพี่น้องปีนี้เนาะ ดีกว่าให้คนเฮ็ด เห็นบ่ ให้คนเฮ็ดให้แค่สี่สอบพี่น้อง สี่กระสอบเองเด้ อันนี้เพิ่นเฮ็ดเองได้หลาย โอ้ พี่น้องดีใจ ดีใจนำน้องมะนาว ใช่ละ เดี๋ยวตู้คำแต่งก่อนแป๊บนึงพี่น้อง เนาะ เป็นจั่งใดครับ FC ทุกคนเนาะ ที่เห็นข้าวน้องมะนาวได้ 20 กระสอบแล้วก็เห็นผลอีหลีเนาะครับเนาะ เห็นผลได้อีหลีครับ ต้องขอบบุญขอบคุณหลายๆ เนาะ ทางผู้ที่อยู่เบื้องหลังเนาะ แล้วก็ทางตู้คำและตู้สีก็ดีใจเนาะ ที่เห็นน้องมะนาวได้ข้าวปีนี้เนาะ รับรองว่าถ้าเพิ่นบ่ขาย รับรองว่ากุ้มแน่เนาะ ก็สิมีทุน ทุนตลอดบาดนี้พี่น้อง มีทุนเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ ปีหน้าแฮงสิได้หลายพี่ว่า ถ้าผู้ว่าเพิ่นซื้อรถไถ หรือมาเฮ็ดนานำกันเนาะ อาจสิได้หลายกว่านี้นะครับ แต่ขนาดนี้เฮาหว่านเอาได้เด้พี่น้อง ยังได้ส่ำนี้เนาะ โอ้ งามอีหลี ข้าวยังบ่เบิดเด้ ยังสองสามไฮ่พุ้นน่ะ ที่ว่ายังบ่ทันได้เกี่ยว ยังบ่สุกเนาะครับเนาะ เพิ่นเอามาปั่นก่อน และบาดนี้น้องมะนาวยังอุกใจ หรือว่ายังคิดอยู่ว่าสิจ้างผู้ใด สิหาไผแก่ข้าวเมือให้เนาะ ถ้าปะไว้นานี่ก็เสี่ยงพี่น้องเอ้ย ย้านคนลักนำแน่เนาะ ถ้าว่าตู้คำอยู่ก็บ่ยากพี่น้อง รถตู้คำแล่นมาแก่ให้ได้เลย มันก็ทางก็บ่เปียกบ่เปื้อนดอก เพราะว่าฝนก็หยุดแล้วนะครับ อาจสิเป็นตู้สีพี่น้อง บางเทื่อก็ตู้สีเนาะ สิไปซอยแก่ให้พี่น้อง ก็เบิ่งติดตามกันไปเรื่อยๆ เนาะ ตู้คำก็อาจสิออกมาอัปเดต หรือว่าออกมาเบิ่งติดตามหั้นแหละเนาะ และตู้คำก็ออกมาให้กำลังใจ มาเว้ามาคุยกันกับ FC และน้องมะนาวพี่น้องเอ้ย เฮากะบ่ฮู้สิซอยจั่งใดเนาะ ตู้คำก็ลงมาพี้แหละพี่น้อง มีแต่ซอยให้กำลังใจเนาะ เห็นเพิ่นปั่นข้าวแล้วก็ดีใจพี่น้องเอ้ยเนาะ ที่ทำให้ครอบครัวนี้เพิ่นได้มีข้าวกินเนาะ และก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อเนาะ ผู้ที่อยู่เบื้องหลัง หรือว่าผู้ที่สนับสนุนเนาะ ให้ตู้คำไปซอย หรือว่าให้น้องมะนาวมีอยู่มีกินและมีกำลังใจเนาะพี่น้องเอ้ย น้องมะนาวก็ดีขึ้นหลาย และก็เห็นเพิ่นมีข้าวกิน โอ้ ดีใจพี่น้องเอ้ยเนาะ ตู้คำเฮ็ดไปเนาะ ลงทุนเอารถตู้คำมาไถให้เลยพี่น้อง มาเฮ็ดให้เลยก็ได้ผลได้หมากจบเจือเนาะพี่น้องเนาะ ให้น้องมะนาวเซาและเป็นคนปกติตลอดไปเนาะ เพื่อสิได้สร้างครอบครัว ทำมาหากิน ทำไร่ทำนาเนาะพี่น้องเนาะ สาธุ เอาพี่น้อง บ่เว้าหลาย บัดนี้เฮาสิโทรเมือยินดีนำเพิ่น ดีใจนำเพิ่นก่อนเนาะพี่น้องเนาะ หวังว่าคงสิบ่ติดสายแน่เนาะ ใส่ ใส่ ใส่พี่น้อง เอาติด ติดพี่น้อง ติด ติด โอ้ ดีใจ ดีใจนำเพิ่น บ่รับสาย สงสัยน้องเตอยังบ่ได้เมือแน่ๆ เลย อยู่นาแน่ๆ เลย จั่งใดน้อ อยู่ไสน้อ คือบ่รับสาย เพิ่นตัดสายถิ่มพี่น้อง บ่ติดบาดนี้พี่น้อง ตัดสายแล้วปิดเน็ตเลยบ่เนาะพี่น้องเนาะ บ่ติดเด้อพี่น้องเด้อ ติดแล้วพี่น้อง ติดแล้ว บ่รับ เพิ่นบ่รับพี่น้องเอ้ยเนาะ เอ้า เป็นหยัง จั่งว่ากันใหม่ เพิ่นตัดสายถิ่มเลยเนาะ บ่เป็นหยังพี่น้อง เดี๋ยวตู้คำโทรมาใหม่เนาะ หรือว่าจั่งใด เพิ่นตัดสายเนาะ เพิ่นตัดสายถิ่ม เพิ่นบ่รับพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่เป็นหยัง เฮากะบ่รบกวน หรือว่าบ่จุกจิก บ่เซ้าซี้เนาะ เพิ่นบ่รับ เพิ่นตัดสายถิ่มกะบ่เป็นหยัง อย่าเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เนาะ กะมีแต่ว่าดีใจ ขอแสดงความดีใจและยินดีเนาะ ที่ว่าน้องได้ข้าวกินเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่า 20 กว่าสอบเนาะ ประมาณ 30 พี่น้องเอ้ย ตู้คำตั้งไว้ 30 กระสอบเนาะ ที่ยังเหลืออยู่หั่น ถ้าบ่ฮอดก็ประมาณ 28 29 นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ประมาณนั้น ข้าวน้องมะนาว ขนาดว่าเพิ่นมันบ่อยากขึ้นได้นี่พี่น้อง บางไฮ่ก็มันก็บ่อยากขึ้นเนาะครับเนาะ ก็ดีใจนำเพิ่นนะครับ โอ้ ดีใจนำอีหลีพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เห็นตู้ซีไปอัปเดต นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮาให้ หรือว่าเฮาเฮ็ดในสิ่งที่เฮาอยากเฮ็ด พอมันเป็นจั่งซี้ก็ดีใจพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่แหละเขาว่ามีความสุขทั้งผู้ให้และทั้งผู้รับพี่น้อง ตู้คำก็รู้สึกว่าดีใจพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นก็ดีใจคือกันพี่น้องที่ทางตู้คำกับตู้สีไปซอยเพิ่นเนาะ FC ที่ติดตามตั้งแต่แรกเริ่มต้นเลยก็คือสิฮู้เนาะครับเนาะ ตั้งแต่ ไต้หวันพู้นนะพี่น้องเอ้ย นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ รอยยิ้มความสุขของน้องมะนาวกับครอบครัวเพิ่น แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นบ่ฮับพี่น้อง เพิ่นตัดสายถิ่ม เป็นจั่งใดเด้เนาะ ปกติถ้าบ่ฮับเพิ่นสิส่งเสียงมาบอกว่ายังบ่อยู่ ยังบ่ว่างหรือจั่งใดเนาะ อันนี้เพิ่นบ่ตอบมาเลยพี่น้อง เพิ่นตัดสายถิ่มเลยเนาะ ตัดสายถิ่มเลย บ่ว่ากันพี่น้อง บ่เป็นหยัง เพิ่นสิมีเหตุผลอิหยังกะแล้วแต่เนาะ เดี๋ยวเฮาจั่งว่ากัน สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ กะออกมายินดีกับน้องมะนาว และดีใจที่น้องมะนาวได้ข้าวหลายเติบพี่น้องเอ้ยเนาะ กะอย่าฟ้าวเบื่อฟ้าวซังกันเด้อเนาะ FC เนาะ ตู้คำกะเป็นผู้ชายตัวดำๆ เนาะ ตาดำๆ สู้ชีวิตพี่น้องเอ้ย กะอย่าฟ้าวเบื่อฟ้าวซังกัน อยู่มุมเก่ามุมเดิมแน่กะบ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าตู้คำอยู่พี้กะบ่ฮู้ว่าสิไปทางใดนะครับนะ บ่ฮู้ว่าสิไปอัปเดตอีหยังเนาะครับเนาะ มื้อนี้ฝนมาแฮงตกอีกพี่น้อง ฟังเบิ่งมื้ออื่นเด้อพี่น้องเด้อ ตู้คำเคยลงคลิปไปแต่ดนแล้วว่าสิพา FC ไปเที่ยววัดเนาะ วัดที่ว่าอีหยังก็ที่งามๆ นะพี่น้อง ที่ตู้คำเว้าตอนนั้น บางเทื่อมื้ออื่นตู้คำสิอัปเดตให้เบิ่ง ไปเบิ่งบรรยากาศนำกันเนาะครับเนาะ เป็นจั่งใดกะมื้ออื่นพู้นแหละ ถ้าเบิ่งตัวจริงเนาะ สิเป็นจั่งใด เพราะว่าตู้คำหยุดวันอาทิตย์นะครับนะ หยุดทุกอาทิตย์นะ ราชการเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> กะมื้ออื่นนี่คือสิได้หยุดเบิด พากันไปวัดไปวาทำบุญก่อนเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าทำบุญอยู่ไสก็ได้พี่น้อง บ่อยู่วัดกะทำได้คือกัน เรื่องบุญเนาะ มันบ่ได้ยากพี่น้อง บ่ได้ยาก ซุมื้อเฮาก็ใส่บาตรซุมื้อซุมื้อตอนเช้าเนาะพี่น้องเนาะ ทำบุญทำความดีนี่อยู่ไสก็ทำได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ทำความดี แต่มันกะบางเทื่อมันบ่ถืกหม่องบ่ถืกเวลา ทำดีกับคนที่บ่หวังดี อยากได้ความหวังดีจากเฮากะบ่ดีคือกันอีกเนาะ กลายเป็นทุกข์ หรือกลายเป็นบาปอคติต่อกันพี่น้อง เพราะหยัง เพราะว่าเฮายื่นมือเข้าไปซ่อยเหลือ และเพิ่นบ่ฮับความซ่อยเหลือจากเฮา ก็สิเกิดหยังขึ้น เกิดทุกข์พี่น้องบาดนี้เนาะ เป็นทุกข์ทางนั้นและทุกข์ทางนี้ ทุกข์แนวใด ทุกข์ความคิด สิติดตามเฮาแบบคิดตลอดว่า เออ เป็นหยังคือบ่ให้เฮาซ่อยเนาะ ทางนั้นก็สิคิดเสียใจว่า โอ้ ปฏิเสธเพิ่น เพิ่นสิน้อยใจบ่ อิหยังประมาณนี้พี่น้องเนาะ ตู้คำเชื่ออย่างนี้แน่นอนพี่น้องเอ้ย กะสำหรับเรื่องน้องมะนาวกะจบไปพี่น้องเนาะ โทรเมือเพิ่นบ่ฮับ เพิ่นตัดสาย บ่เป็นหยัง เข้าเรื่องสบู่ต่อพี่น้องเอ้ย นี่สบู่ขมิ้นสมุนไพรนะครับนะ กะเบิดได้พี่น้อง เบิดได้ เหลือบ่หลายเนาะ ไว้ใช้นำแน่ แต่ถามว่าเบิดแบบใด นำตู้คำนี่เบิด แต่ว่าทางเอื้อยของตู้คำยังหลาย ส่งมาให้ปกติคือเก่าเนาะ ขอแต่ว่าตู้คำส่งออกขายออกให้เบิดก่อน บ่มีปัญหา สำหรับสบู่กะฝากแน่เนาะพี่น้องเนาะ ฝากซื้อหรือว่าอุดหนุนตู้คำแน่พี่น้อง FC ที่สั่งไปกะเพิ่นยังใช้บ่เบิดหรือว่าใดๆ เนาะ ผลตอบรับมาก็ยัง หลายคนเติบพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้อง ตู้คำก็บ่เว้าหลายเนาะ สำหรับคลิปนี้ ตู้คำมีแต่ว่ายืนยันคำเก่าคำเดิมเนาะ อย่าฟ้าวเบื่อตู้คำพี่น้องเอ้ยเนาะ ฮักแพงตู้คำแหน่เด้อเนาะพี่น้อง เป็นช่องน้อยๆ ที่มีความหวังว่าสักมื้อหนึ่งจะช่องใหญ่คือเพิ่นเนาะ แล้วก็มี FC หลายๆ มีคนติดตามหลายๆ ความหวังของตู้คำยังมีพี่น้อง แต่เพียงตอนนี้ตู้คำถ่ายแน่ ลงคลิปแน่ บ่ค่อยลงแน่ คือจั่งซี้แหละนะครับนะ ไม่สบาย เป็นหวัดเป็นไอกะ บางเทื่อกะเว้ากะเมื่อยพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> นี่ก็ยังตันดังอยู่เด้ แต่ว่ามันอยากแห้งแล้ว น้ำมูกอยากแห้งแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เริ่มไคแน่ เริ่มดีขึ้น เพราะว่ากินยาตลอดเด้ครับเด้ กินยาชุดนะครับ เพราะว่าดีขึ้นนี่ก็ได้กำลังใจเนาะ กำลังใจจากหลายๆ คน หมู่เพื่อน พ่อแม่ ครอบครัว มิตรสหายเนาะ ที่ให้กำลังใจตู้คำมาตลอดพี่น้อง ตู้คำก็บ่ฮู้ว่าสิตอบแทนจั่งใดเนาะ มีแต่ว่าตู้คำสิเป็นคนดี จะทำดี แล้วก็ทำที่มีประโยชน์ต่อสังคมนะครับเนาะ แต่ถ้าว่าตู้คำเว้าผิดพลาดประการใดนะครับ ก็กราบขอโทษขออภัยนำเด้อเนาะพี่น้องเนาะ บางเทื่อตู้คำก็อาจสิฮู้อิหยังบ่ถึงการอิหยังนี่แหละพี่น้องเนาะ รู้เท่าบ่ถึงการที่แบบว่า รู้เท่าไม่ถึงการณ์เนาะครับเนาะ อิหยังประมาณนี้ กะคอมเมนต์ติชมได้นะครับ อันใดที่ผิดก็บอก อันใดที่มันบ่ถูกต้องบ่งามก็ให้บอกให้สอนให้สั่งให้บอกเอาพี่น้องเนาะ เพื่อเฮาสิได้ไปปรับเปลี่ยน บางเทื่อเฮาเฮ็ดข้อนี้ข้อใดข้อหนึ่งบ่ถูกภายใน 10 ข้อ แต่บ่มีไผเว้าเป็นหยัง ตู้คำก็สิทำอยู่เรื่อยๆ ที่จริงมันมีผิดอยู่สองข้อสามข้อ แต่ว่า FC บ่ตักเตือนเนาะ ตู้คำก็สิเฮ็ดไปเรื่อย แต่ถ้าว่า FC มองเห็นแล้วว่ามันบ่ดีบ่งามเนาะ เฮาก็สิได้เปลี่ยนแปลงไปพี่น้องเอ้ย นี่แหละพี่น้อง มื้อนี้ก็ประมาณนี้ บ่มีหยังหลายเนาะ ออกมานั่งลมนั่งคุยกันนี่ก็ดีใจแล้วพี่น้องเอ้ย ที่ว่า FC เข้ามาเบิ่งเนาะ แล้วก็เข้ามากดติดตาม แล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาให้ตู้คำไป ถึงแม้ว่าวิวตู้คำบ่หลาย ตู้คำก็ถ่ายลงเนาะ สะสมไปเล็กๆ น้อยๆ ตั้งใจทำงานเพื่อเมือบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยเนาะ สร้างครอบครัว เพื่อที่คนที่เคยดูถูกเฮาจะได้เห็น จะได้ฮู้ว่าสิ่งที่เขาเบิ่งเฮานั้น มันบ่แม่นอย่างที่เขาคิดเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าตอนนี้เฮากะคือว่าแหละ คน จนเนาะ กับคนมีเงินมีฐานะมันก็ต่างกัน บางคนนี่ก็ดีพี่น้อง มีเงินมีคำรวยแล้วก็ดี บางคนนี่ก็โอ้ยเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็บ่ว่ากัน มันเข้าใจเนาะ เป็นแบบว่าสิทธิของไผของมัน เรื่องส่วนตัวเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ว่ากัน ตู้คำก็สิสู้ไปเรื่อยๆ นะครับเนาะ อ่ะ โอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ตู้คำก็คือสิได้ขอตัวจบเนาะ ไปหากินข้าวกินน้ำกินยานอนพักผ่อนบาดนี้พี่น้องเอ้ย ก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณ FC พ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของตู้คำแต่ต้นจนจบ แล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาของตู้คำไป กะขอบุญขอบคุณหลายๆ พี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับคลิปนี้จะเป็นจังใด จังใด แบบใดกะตามที่ FC เบิ่งนั่นแหละเนาะ บ่งามบ่งามจังใดคอมเมนต์มาพี่น้องเอ้ย เอา โอเค คลิปนี้ตู้คำก็คือสิได้ขอตัวกล่าวคำว่า สวัสดีครับ และสบายดีเด้อ บ๊ายบาย